ค่ะทุกคนยาวไปนะคะ ไปต่อเลยค่ะ
เราแข็งแรงตอนนั้นเราเป็นนักเรียนมาราธอนนะ
หรอ
เราบอกผมจะทางขึ้น ผมเลยบอกผมบ่แฮงซ้ำปานใด
ใกล้จะถึงแล้วค่ะทุกคนไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เหรอบันไดที่ว้าวเหนือใจ กี่ขั้นนะ 137 ขั้นนะคะ จะสุดแล้วค่ะทุกคน เราพิชิตยอดเขาถ้ำนาคาได้แล้วนะคะ
อีกหนึ่งอึดใจจ้า
อีกไม่กี่อึดใจเราก็จะเห็นลานเกล็ดพญานาคอันสวยงามนะคะ บนยอดเขาถ้ำนาคาค่ะ ดูวิวค่ะทุกคน วิวข้างล่างนะคะ สวยมาก
ข้างล่าง สวยมาก
ไปจุดข้างบนค่ะ
โอ้โห เสียวว่ะ ดูวิวค่ะ ทุกคน
มันมองเห็นข้างล่างครับ นั่นแม่เห็นว่าแม่เนี่ยกำลังตำหมาก
เฮือนหลังใดบ้านเลขที่เท่าไหร่คะ รีวิวข้างล่างค่ะทุกคน
บึงหยัง
เหนื่อยมาก
คงลงอยู่ตรงไหน อ๋อ ด้านโน้น ขอบคุณค่ะ
บ้านก่อนนะ ที่หมู่บ้าน
เขาน่าที่มีกระเซ้านะ ขึ้นขาลง
เกี่ยวนะบะ
ฮะ เหรอ เดี๋ยว เดี๋ยว เนี่ยเหรอ เฮ้ย เหนื่อยมากเลย So tired. Are you okay?
Yeah, I'm okay. Are you okay?
I'm so tired a little bit.
You're tired?
Yeah. Relaxing. Relaxing a little bit.
Good thing.
Yeah.
Take your time.
อ่าฮะ Very beautiful here.
มาอาทิตย์เดียวเด้ บ่ทันว่าบ้านเว้าไทยบ่ได้ค่อยปานใด
บ่
แต่ผมขึ้นนะ
ว้าว ดูทุกคน วิวสวยมากเลย